เมื่อจอร์จกำลังจะชนะเกม Only Up
ภูมิใจซะเหลือเกินไหม โถคนดูเขารู้หมดแล้ว โอ้ยเป็นหมอปลาเลยมาชวนคุยนะแหกตาด้วยคนเขาเล่นเกมอยู่เนี่ยถ้าถามอะไรดูเนี่ยอะไรที่ไม่มีประโยชน์อ่ะก็ไม่ต้องถามเถอะว่า ไปคุยกันเองจะคุยกระจอกกันนะ รำคาญถ้าน้องหนูไปแบบเรียกว่าแบบไปเที่ยวแบบต่างประเทศอย่างเงี้ย ไปแบบไปตุยอยู่ที่แบบเรียกว่า มันจะวนเวียนอยู่แบบนี้เลยไหมเกมฮะกระโดดไปก็ถึงสิว่ามันก็กระโดดริมเราเมื่อกี้เจริมตอนไหนเกมขี้กวาด ใจเย็นใจเย็นจุดนี้เราต้องถอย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 แล้วก็เกาะ โอ้ยถอยแล้วก่อนอะถอยแล้วก่อนอะแล้วมันไม่ถอยแล้วก่อนเมื่อกี้ หูแตกแล้ววะจอดถอยแล้วก่อนอะ
สวัสดีวัยรุ่น สวัสดีวัยรุ่น
ครับสวัสดีครับวัยรุ่น มันได้แบบนี้ใช่ป่ะให้มันได้แบบนี้ว่ะวนเวียนไปแล้วก็วนเวียนมาวนเวียนไปแล้วก็วนเวียนมาอยู่เนี่ย สติมาปัญญามันก็เกิดคนดูความหลักแหลมอ่ะ ความฉลาดทางสมองของเราน่ะ มันเกินล้านอยู่แล้ว แล้วทำไมมันไม่ก่อมันจะหันหลังเพื่อเลยว่าตายจริงเถอะมันจะหันหลังเพื่ออะไรเกมบ้านไหนเขาหันหลังก่อว่าจอดไอ้ปัญญาอ่อนเนี่ย ตรงนั้นเหรอ สุดยอดเรามาแล้วคนดูเรามาแล้วเรามาได้แล้วนี่คือสูงสุดที่เคยมาแล้วคนดู ใช่ปะ คืออะไรอ่ะ อุ้ย ผ่านเหรอ อุ้ย อย่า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  โอ้ย What the fuck เป็นแบบนี้อีกแค่อย่างมือเดียวอีกแค่อย่างมือเดียวขอร้องอะไรพวกคนดูเว้ย Fuck.